สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo แชมป์
เอาละครับก่อนที่จะขึ้นภูทับเบิกนะครับคุณผู้ชมก็ต้องหาของทานเล่นกันหน่อยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วไม่มีอะไรทานนะครับ นี่กันที่หน่อยนะครับทองม้วนข้าวกล้องอันนี้ก็เป็นมะขามแก้วถั่วลิสงครับมะขามโบราณทอฟฟี่มะขามครับข้าวแตนหรือข้าวตังนะครับกล้วยฉาบแห้งโอเค ไปอันนี้แหละเอาขึ้นไปฝากทีมงานของผมนะครับเพราะทีมงานนี่ตะกาตะกามนะคุณผู้ชมนะครับผมก็ต้องเอาไปให้เขาด้วยนะครับ คิดตัง เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้เราก็ได้ของฝากทีมงานแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้นี้ก็พยายามจะเดินไปหาแม่บุญมีนะครับก็ ไม่เจอแม่ครับ ก็ไม่เจอแม่ไม่เจอพ่อ ไม่เจอทีมงานใครเลยก็เลยต้องเอามาทั้งนี่แหละครับผมทั้งฉลอมนี่แหละครับ ลืมจ่ายตังค์แม่คงไม่ว่าเลยมั้ง อุ้ย แม่คงไม่ว่าอะไรหรอกเราก็เอาไปนะก็ถือว่าเป็นการเป็นของฝากกลับบ้านอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับผมก็เป็นห่วงทีมงานก็อยากให้ทีมงานได้มีของกิน เอาละครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับร้านบุญมีขนมจีนนะครับขอบพระคุณคุณแม่บุญมีที่ได้ฝึกผมนะครับทำขนมจีนทำเส้นสดๆเลยทีเดียวแล้วก็วันนี้นะครับก็ฝึกเป็นคนทำขนมจีนแม่ต้องบอกเลยนะครับว่าขนมจีนนั้นไม่ได้ทำกันง่ายๆนะคุณผู้ชมมันยากมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับผมที่สนใจแล้วก็มีเรื่องราวดีๆนะครับอยากจะฝากเรื่องมาให้เราลุยไปหานะครับโทรมาเลยครับที่เบอร์ 0838424509 นั่นเองและวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับนี่เพื่อนคู่ใจของผมวันนี้ Toyota New Hilux Vigo Champ รุ่น Double Cab Prerunner ขับเคลื่อน2ล้อนะครับยกสูงข้างในกว้างขับสบายฝากด้วยนะครับ กดไลค์แฟนเพจของเราด้วยแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรายการของเรานะครับทุกวันศุกร์เวลา 18.30 น.สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดผมจะลุยที่ภูทับเบิกครับลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแหละ